สวัสดีครับ วันที่ 3 ติดต่อกันแล้วครับ ที่หุ้นปิดตลาดในแดนลบนะฮะ 3 ตลาดโดนหมดเลยครับ S&P นี่หนักสุดเลยฮะ เมื่อวานนี้เกิน 1% นะครับ CPI ที่ลดลงมานั้นไม่ได้ช่วยเลยนะฮะ ช่วยไม่ได้หรอกครับ เฟดพูดจาทำร้ายจิตใจฮะ รุนแรงเหลือเกิน บอกแล้วว่าไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอย่างเดียว และล่าสุดก็เป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่ 7 ติดต่อกันแล้วครับ ตอนนี้หลายฝ่ายหลายสำนักนะฮะแสดงความคิดเห็นอย่างเผ็ดร้อนเกี่ยวกับประเด็นนี้เลยนะครับ การที่เฟดจะต่อสู้กับเงินเฟ้อโดยไม่สนใจเศรษฐกิจนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ดีกับตลาดหุ้นแน่นอนละครับ คนหนีหมดครับ ไปย้ายทรัพย์สินเก็บในที่อื่นดีกว่าฮะเก็บที่บอนด์เก็บที่ฝากธนาคาร บางทียังได้มากกว่าหุ้นนะครับ ตอนนี้มันสลับสับเปลี่ยนกันไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ นี่เหลืออีกแค่ 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะสิ้นปีแล้ว เดี๋ยวตลาดหุ้นก็จะเปิดมาในวันที่ 3 มกราคมปีหน้านะครับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาปิดแดนลบหมดเลยครับ เท่ากับเดือนนี้นี่เรายังไม่ทำกำไรกันเลยนะฮะ ข้อมูลจาก UBS นะครับ อีกสำนักหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับ ย้ำเลยว่าตอนนี้ตลาดแรงงานของอเมริกานี่ตึงตัวมากครับ งบประมาณของผู้บริโภคก็อยู่ภายใต้แรงกดดันนะฮะ เศรษฐกิจที่ชะลอตัวแบบนี้นะครับ มันอาจไม่เพียงพอให้ขวางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดครับ และในเมื่อมันขัดขวางไม่ได้เนี่ย แน่นอนฮะ การขึ้นดอกเบี้ย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงเศรษฐกิจถดถอยในปีหน้าได้เลยจริงๆครับ อะไรที่เราเคยมองในแง่ดีนะครับ ว่าจะเอ้ยไม่นานมาก อาจจะสักปีหน้าน่าจะจบนะฮะ มันจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับ มันจะไป 2 ไป 3 แล้วนะครับ โอ้โห นี่ยาวๆเลยครับเพื่อนๆนะฮะ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ พยายามมองในแง่ดีนะฮะ ว่าจะออมหุ้นนะครับ10 ปี 20 30 เนี่ยออมไปเลยครับ แล้วถ้าใครคิดว่าจะส่งต่อให้ลูกหลานก็อย่าเพิ่งออกครับ วิกฤตนี่ถ้าใครจะลงทุนในหุ้นก็เป็นโอกาสดีที่จะลดค่าเฉลี่ยนะครับ ตลาดเมื่อวานนะครับ ไม่ใช่โมเดอร์นาแล้วนะครับ เป็นหุ้นน้องใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งเข้าตลาดนะฮะ เราไม่พูดถึงผู้แพ้ครับ Ford Motor ฮะโอ้ยลดไป 7% เลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาขึ้นราคาฮะ F150 หรือ F150 นะครับจำเป็นต้องขึ้นราคาครับ เพราะว่า Ford ออกมาบอกว่ารับไม่ไหวแล้วนะฮะ ค่าใช้จ่ายต้นทุนวัตถุดิบแรงมากจำเป็นต้องขึ้นจริงๆนะครับ ก็เลยทำให้สร้างความผิดหวังให้กับผู้ถือหุ้นเลยครับ เศรษฐกิจแบบนี้ผิดหวังครับ ก็เลยเทขายกันฮะ ลดลงไป 7% เลยนะครับ อสังหาริมทรัพย์เมื่อวานโดนหนักสุดเลยครับ ลบ 3% กาง heat map กันหน่อยครับ โอ้โห แดงเถือกเยอะเลยนะฮะ เทคโนครับ มีให้เห็นเขียวๆบ้างนะครับ Meta Platforms ของพี่มาร์กนะครับ เมื่อวานดีเลยนะฮะ เพราะว่า JP Morgan นะครับสำนักวิเคราะห์ออกมาบอกว่านักลงทุนนะครับอาจจะพิจารณาเข้าเก็บหุ้นของพี่มาร์กได้แล้วนะครับ คาดว่าปีหน้านั้นอะไรต่างๆจะดีขึ้นนะครับ แวะไปดูกราฟกันนิดนึงดีกว่าครับ ของพี่มาร์กนะครับ นี่ฮะอาจจะจุดต่ำสุดไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรืออาจจะลงไปอีกต่ำสุดอยู่ที่ต้นเดือนพฤศจิกนะครับ 52 week range นะครับขึ้นมาแล้วนะฮะหุ้นอยู่ที่ 119 เหรียญนะครับ ใครชอบหุ้นของพี่มาร์คนะครับ อาจจะพิจารณาเก็บไว้บางส่วนนะครับ DCA ไปกันมันร่วงลงไปอีกนะครับ เพราะตอนนี้ทั้ง Seeking Alpha แล้วก็ Wall Street นั้นก็ให้สัญญาณเป็น buy เช่นกันนะครับ อาหารการกินนะครับ เครื่องใช้โดนเหมือนกันนะครับ ยายังเอาไม่อยู่เลยนะครับ Adobe เมื่อวานบวกขึ้นมาได้ดีนะครับ แนวโน้มข้อตกลงกับ Figma นะครับทำให้หุ้น Adobe นั้นขึ้นมาได้ในเมื่อวานนะครับ เมื่อวานโดนหนักยกทั่วแผงเลยนะครับ แต่ว่ามีของ Aerospace and Defense นะครับ เบาบางลงหน่อยนะฮะ แต่ Morgan Stanley ออกมาเตือนแล้วนะครับว่าปีหน้านี้นะฮะหุ้นกลุ่มนี้อาจจะลดความร้อนแรงลงนะครับ แต่ยังคงความแข็งแกร่งอยู่นะครับ แต่ราคาอาจจะไม่พุ่งพรวดเหมือนกับปีนี้นะครับ เพราะว่าปีนี้เขาพุ่งมากๆ เดี๋ยววันนี้จะมีรีวิวกลุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับมีอยู่ 3 ตัวนะครับ บวกกันหมดเลย เป็น sector industrial นะครับ อุตสาหกรรมแต่เป็น sector ย่อยการฟาร์ม แล้วก็พวกเครื่องจักรเกษตรต่างๆนะครับ แวบมาดูนี่นิดนึงครับ On Semiconductor นะครับ ผู้รอดจากบรรดาชิปทั้งหมดนะครับ เป็นผู้รอดหนึ่งเดียวเลยนะครับ ปรับตัวลดลง 10%เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรมากมายนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการขายทำกำไรออกไปบ้างนะครับ แต่มาดูนี่ครับ Netflix นะฮะ ยังไม่ฟื้นเลยครับ ยังไม่ถือว่าอยู่ในจุดที่จะควรอยู่เลยนะครับ แผนดำเนินงานนะครับที่จะทำให้ร้านค้าต่างๆนะครับ หรือผู้ที่ต้องการจะลงโฆษณากับ Netflix นะครับเรียกลูกค้าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ตามเป้า ผู้ลงโฆษณาก็ไม่มาลงนะครับ ขนาดมีการเสนอคืนเงินให้กับผู้ลงโฆษณาแล้วนะครับ คือลูกค้าไม่ได้ตามเป้าต้องยอมรับว่าคนดูก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ สตรีมมิ่งนั้นแข่งกันหนักมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภายในเศรษฐกิจแบบนี้ต้องยอมรับว่าของฟรีก็มีเยอะครับนะทั้งมีของฟรีแล้วก็มีคู่แข่งนะครับ ถึงแม้ว่ายังมีผู้ใช้เพิ่มขึ้นนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ตามเป้าแล้วก็สุ่มเสี่ยงมากกับจะโดนคู่แข่งแซงนะครับ เพราะว่า Disney Plus ต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับ ตอนแรกคาดว่ากว่าจะตาม Netflix ต้องใช้เวลาอีกเกือบ 10 ปี ไปไปมาๆนี่จะทันแล้วนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือนึกว่า Tesla จะหนักสุดในตลาดนะครับ กลับไม่ใช่นะครับ ลดลงมาประมาณ 9% นะครับ เพราะว่ามีนักลงทุนได้เข้าช้อนหุ้นพอสมควรนะครับ เมื่อวันพฤหัสกลับมา Heat Map นะครับ น่าสนใจไหมครับ ว่าไอ้เจ้าตรงนี้มันคืออะไรนะฮะ มีอยู่ 3 ตัวนะครับ ผู้นำเขาคือ Deere นะครับ แล้วรองลงมาก็มี Caterpillar นะครับ คนไทยน่าจะคุ้นกับ Caterpillar นะฮะ แล้วก็มีตามด้วย PACCAR นะครับหนึ่งในผู้รอดรอดในความหมายของผมนี่คือสามารถฟื้นขึ้นมาได้เร็วกว่าหุ้นตัวอื่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ลงเลยนะครับ ต้องบอกว่าทุกวิกฤตเลยดีกว่านะครับ ก็คือการเกษตรครับ กับพวกเครื่องจักรการเกษตรอย่างเงี้ยแหละฮะ เพราะว่าคนเราก็ต้องกินต้องใช้นะครับ เกษตรยังไงก็ต้องทำละครับ แล้วการเกษตรนั้นจะให้ได้ผลผลิตดีนะฮะก็ต้องมีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพครับ แล้วไม่ใช่ว่าเครื่องมือนี้จะขายยากนะครับ เกษตรกรใหม่ๆนะครับ หรือเกษตรกรรายใหญ่เนี่ยต้องการเครื่องมือที่ทันสมัย มีการขยายงานต่างๆครับ มันไม่ได้ว่าขายยากขนาดนั้นนะครับทำให้ Deere นะฮะหรือที่ชอบเรียกกันว่า Deere & Co เนี่ยนะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตรงนี้เลยครับ สามารถทำยอดขายสูงสุดได้เป็นประวัติการณ์ครับ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ แล้วนี่ครับน้อง Deere ที่ขายอยู่ก็คือนี่ฮะพวกเครื่องจักรใหญ่ๆอย่างแบบนี้เลยฮะเล็กๆแบบมินิก็มีเหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากเขาจะเน้นแบบใหญ่ๆเนี่ยขายทีก็โอ้โหกำไรก็เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยเพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นไอเดียใครอยากเป็นเจ้าของหุ้นนะครับการเกษตรนะฮะที่เครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับเกี่ยวกับการเกษตรก็พิจารณาเดียได้นะครับรถเกี่ยวข้าวรถปอกฝ้ายรถตัดอ้อยอุปกรณ์เกี่ยวกับการขุดรวมไปถึงอุปกรณ์รถตักรถทรัคสำหรับการก่อสร้างก็มีนะครับถึงแม้ช่วงวิกฤตจะลงไปหนักนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับมีย่อลงไปไหนแล้วก็ขึ้นมาแล้วนะครับแต่กำลังจะย่อลงไปอีกนะฮะไม่รู้จะย่อลงเพื่อขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับวิกฤตครั้งนี้เอาไม่อยู่ฮะ1ปีนี้ให้กำไรผู้ถือหุ้นไป 23% นะครับอย่าดูถูกหุ้นเกี่ยวกับการเกษตรหนักๆแบบนี้เด็ดขาดเลยนะครับเทียบเท่ากับเทคบางตัวได้เลยนะครับ5ปีขึ้นมา 179% นะครับแต่10ปีนะครับวางเงินไว้เฉยๆนะครับมีกำไรให้เพื่อนๆถึง 400% เลยทีเดียว PE เขาจะอยู่ที่ 15 นะครับแล้วก็ yield จะอยู่ที่ 1.12 นะครับเช็คความร่ำรวยกันหน่อยครับรวยจริงๆโอ้โหจ่ายไม่ถึง 20% ปันผลนะฮะ5ปีก็สวยมากๆเลยครับเป็นตัวเลข2หลักนะครับ 12% แต่หุ้นนี้นะครับไม่ได้อยากให้เอามาเป็นในส่วนของหุ้นปันผลนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อย stable มากสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นแบบคิดว่าเป็นโบนัสละกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมั่นคงมากๆเนี่ยดูสิครับความมั่นคงของเขาจ่ายให้ไม่ถึง 20% เองบริษัทนี้ไม่ได้เน้นทำให้ผู้ถือหุ้นพึงพอใจกับทางปันผลสักเท่าไหร่นะครับให้เห็นว่า1ปีคือเขาไม่ได้ตัดนะครับแค่เขาไม่ขึ้นเท่านั้นเองเขาจะประมาณว่า2ปีหยุดนะครับ2ปีขึ้น2ปีหยุดหยุดนี่คือไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ยังจ่ายเท่าเดิมแล้วก็มาขึ้นอีกแล้วก็มาหยุดอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะเป็นแนวๆแบบนี้ซะมากกว่าอะไรที่เขาเห็นว่าไม่เซฟนะครับหรือสุ่มเสี่ยงเนี่ยบริษัทนี้เขาจะหยุดเลยนะครับเขาจะไม่ได้กลัวว่าผู้ถือหุ้นจะไม่อยู่กับเขานะครับเพราะว่าราคาเขาเห็นไหมครับ10ปี 400% ไม่มีใครอยากออกแล้วครับผลรวมนี่ได้เยอะกว่าหุ้นที่ปันผลดีๆหลายตัวเลยนะครับถ้าใครอยากมีหุ้นนี้นะครับในส่วนของที่ราคาวิ่งวิ่งแล้วก็ได้โบนัสปันผลผมก็แนะนำหุ้นนี้นะครับเพราะว่าเติบโตได้ดีมากและผมคิดว่าการเกษตรนั้นมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้หุ้นแนวนี้เนี่ยแต่อยากได้เงินมาเติมพอร์ตด้วยนะฮะก็คือเน้นในส่วนของปันผลด้วยแนะนำตัวนี้ครับที่คนไทยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ Caterpillar อยู่ที่232เหรียญนะครับถูกกว่าครึ่งๆเลยนะครับ PE อยู่ที่16นะครับแต่จ่ายปันผลนะฮะอยู่ที่ 2% นะครับ1ปี12นะครับ5ปี54 10ปี164นะครับสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงฮะถ้าใครอยากเน้นราคาต้องไปหุ้นเดียนะครับแต่ถ้าใครอยากแบบมีเงินเติมพอร์ตนะครับเก็บกินนานๆเกษียณแบบมั่นคงแบบชิลๆนะครับก็ต้องหุ้นนี้แหละครับเงินเหลือๆครับไม่ต้องกังวลเลยครับมั่นคงมากๆนะฮะ 8.31 นะครับ รับได้ครับ 5 ปี แต่ดูนี่ครับ dividend growth 29 ปีติดแล้วครับสำหรับเกษียณได้เลยครับ เก็บไปยาวๆ ความเสี่ยงของหุ้นแนวนี้นะครับ ก็อิงกับเศรษฐกิจแหละครับนะครับ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีหุ้นก็ร่วงได้เหมือนกันครับ แต่หุ้นแนวนี้เนี่ยเขาจะร่วงได้ไม่นานนะครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีเห็นไหมครับ ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ หลายๆ ภาคอุตสาหกรรมก็ยังไม่ฟื้นครับ ในเมื่อยามวิกฤตเกิดนะครับ นักลงทุนจะดูว่าหุ้นไหนที่จะแทงพอร์ตให้เขาได้นะครับ มีการโยกย้ายหุ้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของ Caterpillar นะครับ 10 ปีเห็นไหมครับ มีขึ้นมีลงนะครับ แต่ไม่ได้แบบว่าโอ้โห ลงไปแล้วจะลงไปตลอด ลงยังไงก็ขึ้นนะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นนะครับ ใครถือมายาวๆนะครับโอ้โหได้มาเป็นหลัก 3,000% เลยทีเดียว อยู่ที่ผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ ว่าจะทนไหวหรือเปล่า โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ